คลิปนี้มาดูรีวิว Scootandride เป็นสกูตเตอร์ ทู in วัน เป็นได้ทั้งสกูตเตอร์และรถขาไถในตัวเดียวกัน ตัวรถสำหรับเด็กอายุ หนึ่งถึงห้า ขวบ แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัมครับ อันนี้ใช้งานแรกๆเลยนะครับ ก็ใช้ลากช่วย แล้วก็น้องก็จะไถเองบ้าง จะประมาณนี้ครับ อันนี้ตอนแกะกล่องนะครับ ของมาส่งก็จะห่อมาแบบนี้เลย เราก็แกะกันเร็วๆนะครับ ในกล่องจะมีหกเหลี่ยมสำหรับไขมาให้สองตัว และก็มีคู่มือ ตัวฐานรถจะประกอบมาแล้วนะครับ เป็นแบบนี้เลย จะมายาวประมาณ หกสิบ เซน เท่ากับกระเบื้องประมาณ หนึ่ง แผ่นนะครับ ก็มีเขียนว่า Scootandride นะครับ วัสดุเป็นพลาสติก ล้อเนี่ยแยกอิสระซ้ายขวานะ หมุนข้างไหนอีกข้างหนึ่งไม่ได้หมุนตาม ส่วนความลื่นของล้อใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้วางบนทางลาดเฉยๆ ไม่ลาดมากก็ไหลเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นกลไกกับการเลี้ยวอย่างนี้ ซึ่งกลไกก็คือถ้าโยกไปทางไหนล้อจะเลี้ยวไปทางนั้นนะครับ สามารถตั้งระยะได้โดยหกเหลี่ยมที่เขาแถมมานะ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นกันชนนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ตั้ง ก็คือมันสามารถยืดออกมาได้อีกนิดนึง มืดหน่อยอาจจะมองไม่เห็น ส่วนข้างหลังนะครับ ตัวนี้เป็นเบรก เวลาไถเป็นสกูตเตอร์ก็สามารถเล่นเป็นเบรกได้ ก็เหมือนสกูตเตอร์ทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไร ข้างบนนะครับ ก็จะมีสลักซ้ายขวานี่กด เก้าอี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็นผ้าผสมยางแล้วกัน ก็มีปั๊มว่า Scootandride ตัวนี้เป็นปุ่มกดสำหรับใส่แฮนด์นะครับ ตัวนี้เราก็ตรงนี้จะมีสลักโยกออกมาอย่างเงี้ยครับ เป็นสลักนี้นะ โยกออกมา เราก็สามารถบิด บิดแบบนี้ เป็นการปรับเป็นที่นั่งหรือปรับเป็นรถยืนได้ แล้วก็กดล็อกอีกทีหนึ่งก็กดล็อก แล้วก็ตรงนี้นะครับมีสามร่องสลักหนึ่ง สอง สามนะครับ เวลาเราเสียบไปเนี่ย เรากดปุ๊บเราก็เสียบ เสียบลงไป ล็อกที่หนึ่ง ล็อกที่สอง แล้วก็ล็อกที่สาม แล้วแต่ความสูงของน้องนะครับ วัสดุที่เขาให้มาดีนะครับ แข็งแรงอยู่ สุดท้ายนะครับ เราก็เสียบแฮนด์ ตัวนี้มีเป็นมือจับแฮนด์ ก็จะมีสลักตรงนี้ เราก็เสียบด้านสลักให้ตรงกับปุ่มกดนะครับ เราก็กดตัวนี้เข้าไป มันจะลองแก๊กอย่างนี้ ก็จะได้รถเป็นรูปแบบนี้นะครับ นั่งขาไถได้เลย ส่วนถ้าเราจะปรับเป็นสกูตเตอร์นะครับ เราก็แค่ถอดแฮนด์ออก ก็กดปุ่มตัวนี้ออก กดปุ่มตัวนี้นะครับ ดึงแฮนด์ออกก่อน ปลดสลักตัวนี้ปั๊บ แล้วก็หมุนขึ้นมาเป็นแนวตั้ง แล้วก็กดล็อก ด้านบนตัวนี้ก็จะมีรู แล้วก็ตรงนี้ก็มีปุ่มเหมือนเดิม เสียบแฮนด์ลงไป แล้วก็กดแก๊กนะเป็นเหมือนสกูตเตอร์นะครับ อ่า ถ้าอายุน้อยอยู่ก็ใช้เป็นรถนั่ง ถ้าเด็กแก่นแล้วก็เป็นรถยืน